สวัสดีค่ะนักเรียน ในวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเนี่ยรู้จักซ้ายกับขวาหรือยังอ่าเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันก่อนดีกว่าว่าเด็กๆรู้จักซ้ายมือขวามือหรือเปล่านะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นักเรียนยกมือนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่านักเรียนยกถูกข้างหรือเปล่า นะคะอ่ะ ให้นักเรียนนะคะ ยกมือซ้ายขึ้นมาอ่ามือซ้ายของนักเรียนอยู่ไหน ทางซ้ายของนักเรียนอยู่ไหนคะอ่าลองยกดูนะ อ่าเดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะ ฝั่งซ้ายก็คือทางนี้นั่นเอง ฝั่งซ้ายมือนะคะ ต่อมาลองยกมือขวาสิ อ่ามือฝามือขวานะคะ ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่นเองอ่ะ เด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยจะเขียนหนังสือด้วยมือขวากัน นะคะ แต่ก็จะมีบางส่วนที่เขียนหนังสือด้วยมือซ้าย เด็กๆเนี่ยเวลาคุณครูจำซ้ายขวาเนี่ยคุณครูก็จะจำว่าครูเนี่ยถนัดมือขวา เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ฝั่งทางมือที่ครูถนัดเนี่ยก็จะเป็นข้างขวาอะไรแบบนี้นะคะ อ่าเป็นวิธีการจำของครูเนาะอ่า ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งต่างๆกันบ้างดีกว่านะคะ อ่าให้นักเรียนดูภาพนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองตอบคำถามกัน คำถามแรกนะคะ คำถามคำถามแรกก็คือ ใครเป็นคนแรกของแถว อ่ะให้เด็กๆดูนะคะ อ่ะตรงนี้ชื่ออ่านว่าเก่งนะคะ ถัดมาคือต้นกล้า อ้นนะคะ นัด แล้วก็กันนั่นเองอ่ะคำถามคือใครเป็นคนแรกของแถวคะ อันเด็กๆช่วยกันดูใครเป็นคนแรกของแถว ไม่นับไม่นับคุณครูนะคะอันนี้คุณครูไม่นับนะคะเอาเอาแค่แถวตรงนี้เนาะ อ่า คนแรกของแถวก็คือ เก่งนั่นเอง เก่งนะคะเป็นคนแรกของแถว คำถามต่อมาคือใครเป็นคนสุดท้ายของแถว ใครเป็นคนสุดท้ายของแถวคะ ใครเอ่ย กันนั่นเองนะคะ กันนะคะเป็นคนสุดท้ายของแถว ต่อมาเขาถามว่าใครอยู่ข้างหน้าต้นกล้า ต้นกล้าอยู่ไหน ต้นกล้าอยู่นี่ นี่ต้นกล้าอยู่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ข้างหน้าต้นกล้าก็คือ เก่งนั่นเองนะคะ คนนี้นะ คนนี้นะ คนนี้นี่เก่ง คนนี้คือเก่งนะคะ ต่อมา ใครอยู่ข้างหลังอ้น อ้นอยู่ไหน อ้นอยู่นี่นะคะ นี่คืออ้นนะคะ ใครอยู่ข้างหลังอ้นก็คือคนนี้ คนนี้ก็คือนัดนะคะ นัดอยู่ข้างหลังอ้น อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า ต่อมา ในอันนี้ในรูปนี้นะคะ มีลูกอะไรบ้างเอ่ย ตัวลูกแรกนะคะ คือลูกฟุตบอลนะคะ รูปที่สองคือลูกบาสเกตบอลนะคะ ลูกสุดท้ายก็คือลูกวอลเลย์บอลนะคะ อ่า คำถามมาดูอันแรกเขาบอกว่า ลูก แล้วเขาก็เว้นที่ไว้นะคะ อยู่ตรงกลาง ให้ให้เติมคำตอบว่า ลูกอะไรอยู่ตรงกลาง คำตอบก็คือลูกอะไรลูก ลูกนี้เอง ลูกบาสเกตบอลนะคะ อยู่ตรงกลาง อุ้ย อุ้ย แอบเฉลยไปนิดนึงนะคะ อ่ะ ลูกบาสเกตบอลอยู่ตรงกลาง ต่อมาเขาถามอีกว่า ลูก จุดๆๆอยู่ข้างซ้ายของลูกบอล อ่ะ ไอ้ลูกบาสเกตบอลอยู่ข้างซ้ายของลูกบาสเกตบอลนะคะ เมื่อกี้เราฝึกซ้อมซ้ายขวาไปแล้วเนาะ ทางไหนคือข้างซ้ายของลูกบาสเกตบอล ลูกบาสเกตบอลข้างนี้ ลูกฟุตบอลหรือลูกวอลเลย์บอลอยู่ฝั่งซ้ายมือ คำตอบก็คือลูกฟุตบอลนั่นเองอยู่ฝั่งซ้ายมือของบาสเกตบอลนะคะ ต่อมา ลูกจุดๆอยู่ข้างขวาของลูกบาสเกตบอล อ่ะ ลูกบาสเกตบอลอยู่นี่ ในเมื่อฟุตบอลเนี่ยอยู่ฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้นฝั่งขวาก็จะเป็นลูกวอลเลย์บอลนะคะ อ่ะ วอลเลย์บอล ลูกวอลเลย์บอลจะอยู่ข้างขวาของลูกบาสเกตบอลนั่นเอง อ่า อ่ะ มาดูอัน อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่สองนะคะ ในแบบฝึกหัดของนักเรียน ใครที่มีแบบฝึกหัดอยู่กับตัวนะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยหยิบขึ้นมา แล้วทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลย จะได้ไม่มีการบ้านอะไรทั้งนั้น ทำเสร็จไปเลยนะคะ อ่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นการบอกตำแหน่งและอันดับที่นะคะ มาดูกัน อันนี้ก็จะมีเด็กๆยืนอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คนนะคะ ทั้งหกคนเนี้ยหันหน้าไปทางเดียวกับนักเรียนเลย ใช่ไหม อ่า นักเรียนหันเข้าหน้าจอคอมใช่ไหมคะ หรือจะหน้าจอโทรศัพท์ อ่ะเขาก็หันไปทางเดียวกับนักเรียน เพราะฉะนั้นซ้ายของนักเรียนก็คือซ้ายของ เอ่อทุกคนในนี้เหมือนกัน ขวาของนักเรียนก็คือขวาเดียวกันนะคะ อ่ะมาดูกัน เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมชื่อนักเรียนแต่ละคนตามข้อความที่กำหนดและเติมคำตอบ นะคะ อ่ะเรามาดูกัน เขาบอกเรามาว่ามะลิเนี่ยคนนี้คือมะลิ อ่ะ ให้เดี๋ยวเราจะไปเติมชื่อกันว่าใครอยู่ตรงไหนนะคะ คำแรกนะคะเอ่อประโยคแรกเนี่ยเขาบอกว่า ออมเนี่ยยืนอยู่ข้างขวาของมะลิมะลิอยู่นี่มะลิอยู่นี่เลยมะลิอยู่นี่ เพราะฉะนั้นข้างขวาของมะลิคือฝั่งไหนคะ ข้างไหนเอ่ย มีมีสองมีสองทางให้เลือกระหว่าง ระหว่างทางนี้ กับทางนี้ ทางไหน นะคะ คำตอบก็คือ ทางนี้นั่นเอง หมายเลขสี่นะคะก็คือออมอ่าเราได้ชื่อแล้วเรารู้แล้วว่าคนที่สี่เนี่ย ชื่อออมนะคะต่อมาเขาบอกว่า ป่านเนี่ยยืนอยู่ระหว่างแพรกับมะลิ อ่าต่อไปเราจะไปลงชื่อแล้วนะว่าป่านจะต้องอยู่ตรงไหนแต่เขาบอกว่าป่านเนี่ยยืนอยู่ระหว่างแพรกับมะลิ มะลิอยู่ตรงไหนมะลิอยู่นี่เหมือนเดิม คำว่าระหว่างนะคะคำว่าระหว่างก็คืออยู่ตรงกลางระหว่างอะไรกับอะไรในเมื่ออันนี้เขาบอกว่าอยู่ตรงอยู่ระหว่างมะลิกับแพรเพราะฉะนั้น มีทางเดียวนะคะที่ป่านจะยืนอยู่ได้ก็คือ ทางนี้นั่นเองคนที่สอง นะคะ ก็คือป่านอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น แพรก็ต้องยืนอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่คนแรกนะคะมันจะได้ตรงกันเพราะว่าป่านยืนอยู่ระหว่าง มะลิกับ แพร นั่นเองนะคะ ต่อมา เขาบอกว่า เนยเนี่ยยืนอยู่ระหว่างออมกับตาลต่อไปเราจะมาลงชื่อเนยนะคะว่าเนยจะมีสองทางก็คือเหลืออยู่สองคนและคนที่ห้ากับคนที่หกเนี่ย คนไหนจะเป็นเนยนะคะ เนยอยู่ระหว่างออมกับตาลเพราะฉะนั้นออมอยู่นี่ถูกไหมคะ ออมอยู่นี่ เนยเนี่ยจะต้องอยู่ระหว่างออมกับตาล เพราะฉะนั้นเนยจะต้องอยู่ ตรงนี้นั่นเอง นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นตาล เพราะว่าเนยเนี่ยต้องอยู่ระหว่างออม กับตาลถูกไหม ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างออมกับตาล เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น เนย นะคะ เพราะฉะนั้นคนสุดท้ายที่เหลือแล้วก็คือตาลนั่นเอง อ่า ลงชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คนแรกเป็น แพร คนที่สองเป็นปาน คนที่สามมะลินะคะ คนที่สี่ออม คนที่ห้าเนย และคนสุดท้ายก็คือตาลนั่นเอง มันจะมีอีก เขาให้ตอบคำถามอีกนะคะ เราลงชื่อครบหมดแล้วใช่ไหม เราก็จะมาตอบคำถามด้วยกันนะคะ คำถามแรกเขาบอกว่า เอ่อ สักคนหนึ่งเนี่ย ยืนอยู่ข้างขวาของเนย เนยอยู่ไหน เนยอยู่นี่ ข้างขวาของเนยเป็นใครคะ ระหว่างออมกับตาล ใครเอ่ย คำตอบก็คือ ตาลนั่นเองนะคะ ตาลอยู่ข้างขวานะ ตาลอยู่ข้างขวานะคะ ต่อมา ใครสักคนหนึ่งยืนอยู่ข้างซ้ายของเนยนะคะ เพราะฉะนั้นตาลข้างขวาข้างซ้ายก็ต้องกลายเป็น ออมนั่นเอง นะคะ ข้อต่อมานะคะ ใครสักคนหนึ่งยืนอยู่ระหว่างมะลิกับเนย มะลิกับเนยนะคะ มะลิอยู่นี่ มะลิอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เนยอยู่ไหน เนยอยู่นี่ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ระหว่างมะลิกับเนยก็คือ ออมนั่นเอง ก็เขียนไปนะคะว่าออม ถ้านักเรียนเขียนไม่ทันที่ครูพูดนะคะ กดหยุดวิดีโอแล้วเขียนก่อนแล้วค่อยมาเปิดใหม่ โอเคไหม นะคะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่า ใครสักคนหนึ่งยืนอยู่ระหว่างแพรกับออม อ่า แพรอยู่ไหนลูก แพรอยู่นี่ ออมอยู่นี่นะคะ เอ้ย ไม่ใช่คนหนึ่งและ กลายเป็นกี่คนลูกที่อยู่ระหว่างแพรกับออม สองคนนะคะ ก็จะมี ป่านกับมะลินะคะ ที่อยู่ระหว่างแพรกับออม เนาะ ต่อมา ใครที่ยืนอยู่ระหว่างมะลิกับตาล มะลิกับตาลอยู่ไหน มะลิอยู่นี่นะคะ ตาลอยู่นี่ เพราะฉะนั้นสองคนที่อยู่ระหว่าง มะลิกับตาลก็คือ ออมและเนยนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับแบบฝึกหัดหน้าที่สอง ให้เด็กๆทำไปพร้อมกับครูเลยนะคะ จะได้ไม่มีการบ้านเนาะวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรื่องตำแหน่งและอันดับเนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ